ครับ สวัสดีครับ ผม คลองราบพร้อมประเสริฐนะครับ เป็นกำนันตำบลคลองน้อย แล้วก็เป็น ประธานแปลงใหญ่กระท้อนคลองน้อยนะครับ ที่มาของกระท้อนคลองน้อยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็ปลูกเป็นผลไม้ที่ มีไว้กินตามบ้านนะครับ ทุกบ้านก็จะต้องปลูกกระท้อนเนี่ย เพราะว่าเป็นลูกที่เป็นกระท้อนที่ลูกใหญ่ แล้วก็รสชาติดี ก็เห็นว่ากระท้อนรสชาติดีคุณภาพดีลูกใหญ่ก็เลยปลูกเป็นอาชีพนะครับ พื้นที่นะครับสำหรับตำบลคลองน้อยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม เป็นพื้นที่ราบลุ่มปลูกแล้วไม่ตายถึงปีเนี่ยฤดูกาลของตำบลคลองน้อยเนี่ยน้ำจะท่วมทุกปี ซึ่งปลูกพืชอื่นแล้วมันก็ตาย กระท้อนไม่ตายก็เลย หันมาปลูกเป็นอาชีพ กระท้อนคลองน้อยตอนนี้นะครับ ก็มีปริมาณมากนะครับ ตอนนี้มาก ซึ่งผลผลิตต่อปีเนี่ยก็ขายได้ราคาดี เป็นผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของตำบลเลยนะครับเพราะว่าทางส่วนราชการก็เข้ามาดูแล หันมาดูแลอย่างจริงจังนะครับ อย่างเช่นเกษตรอำเภอเกษตรตำบล เราได้จดทะเบียนเป็น กลุ่มแปลงใหญ่กระท้อนนะ ก็ตอนนี้ก็ราคาดีแล้วก็ขาย ไม่พอขายนะครับ ผลิตภัณฑ์แปรรูปก็มีไอศครีมจัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ แปรรูปผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีน้ำพริก และอีกส่วนหนึ่งก็สุกจัดนะครับ ก็มีกวน เช่นปีนี้เนี่ยมันเกิดสถานการณ์ที่เราก็ไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ สถานการณ์โควิดเนี่ย ซึ่งตลาดกลางอะไรก็ปิดหมด ส่งไปขายไม่ได้นะ ชาวบ้านก็หันมาขายทางออนไลน์ ไปขายกันเองหน้าถนนบ้าง หัวหน้าส่วนราชการก็เลยแนะนำให้เราเนี่ย ขายภายในจังหวัดเพื่อระบาย สินค้า นะครับ ก็เลยประสานไปทางสหกรณ์การเกษตร ก็ตอนนี้ก็พอระบายออกไปได้บ้างนะ แต่ราคาก็ไม่เหมือนกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยผลผลิตที่เราขายกันนะครับ ใหญ่สุดนะก็โลละ100นะ อย่างลูกเล็กๆที่เราขายกันก็3 กิโลร้อยนะ ก็ผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะมาบริโภคกระท้อนนะครับ ซึ่งมีรสชาติที่ดีแล้วก็ เรียกว่าลูกใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ กระท้อนคลองน้อยนะ ซึ่งสามารถเอาช้อนตักกินได้เลย มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ ครับทางสื่อออนไลน์นี่เราก็ บางก็ส่งอยู่ ถ้าว่าไม่สะดวกนะครับ ท่านก็วิ่งมาที่คลองน้อยเลยนะครับ สองข้างถนนเนี่ย เราจะมีชาวสวนนะครับออกไปนั่งขาย มาอุดหนุนได้ครับ